อุ้ยเรียบร้อย ก็วันนี้ผมก็ออกมาตกปลานะครับวันนี้ก็เป็นหมายใกล้บ้านนะครับเป็นหมายที่อยู่ละแวกบ้านเลยก็คือห่างจากบ้านไม่ไกลมากประมาณ10กว่าโลใช่ไหมห่างจากบ้านประมาณ10กว่าโลเนาะ10กว่าประมาณนี้ครับก็ปั่นจักรยานมากับน้องครับวันนี้2คนก็หมายวันนี้ที่ผมจะขึ้นไปก็คือเป็นหมายบนเขาเป็นบนเขาเลยจริงๆแบบข้างบนเลยก็คือจะปั่นจักรยานขึ้นไปครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลผมเข้ามาประมาณ2ครั้งแล้วก็ไม่ได้มาเลยครับเพราะแบบ feel ไปสำรวจหมายอื่นๆไปลองตกปลาหมายอื่นๆดูก็เยอะเหมือนกันครับทีนี้ก็เลยวันนี้ก็มีเวลาครับมีเวลาก็เลยแอบเข้ามาคิดถึงครับหมายใกล้บ้านเป็นหมายที่สวยนะครับเป็นหมายที่สวยมากแล้วก็อาจจะปลาอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เป็นหมายที่สวยจริงมีใครอยากมาตกปลาในจังหวัดฮิโรชิมาก็อาจจะแนะนำหมายนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าก็เป็นหมายที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็คนญี่ปุ่นเขาก็แนะนำมาตั้งแต่สมัยผมเริ่มแรกๆแล้วครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหมายทางขึ้นไปเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาตามดูครับเดี๋ยวเข้าหมายทีแล้วไปเจอกันไปครับไปลุยกัน เห็นแล้วไหมครับ ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้เลย <laughs> ก็ตอนนี้ผมก็เข้าหมายมาถึงหมายแล้วก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็อาจจะเดินเข้าไปครับเพราะว่ามันยังไม่ได้อยากขึ้นไปสุดมากมันจะไม่มีทางให้เราตีเบ็ดก็เลยเข้ามาแค่ช่วงกลางๆนี่ก็เป็นหมายครับลำธารข้างล่างเลย ลำธารเล็กๆครับลำธารไม่ใหญ่ เป็นลำธารเล็กๆอยู่ข้างล่างก็ไล่ขึ้นมาข้างบนครับจะเดินขึ้นมาข้างบนเลยครับวันนี้มาตามดูว่าผมจะได้ตัวไหมไปครับไปลุยกัน ไปเรื่อยๆเลย น้ำค่อนข้างแห้งเลยครับวันนี้ มันไม่มีฝนมานานแล้ว อุ้ยเรียบร้อยปลาอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นปลาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่จะมาให้เห็นแค่ช่วงเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้น ก็จะออกมาแค่เฉพาะหน้าร้อน ตัวลื่นๆครับ <laughs> บายบาย อุ้ยเรียบร้อย โอ้ เมื่อกี้ก็ลอดหินออกไปแล้วครับก็เสียดายครับเดี๋ยวมาตามกันใหม่เมื่อกี้ก็เป็นปลาที่สวยมากครับแต่ก็ได้ภาพอยู่ครับเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้ดีกว่า เผื่อถ้าน้าอยากชมภาพกันก็เป็นปลายามาเมะนี่ครับแต่ เหมือนจะออกไปทางอามาโกะแล้วแต่ว่าเป็นปลาที่สวยมากไปครับไปตามต่อกันเย้ มาแล้ว โอ้ไม้ร่องนี้สวยมากเลย แคบมากเลยครับ โอ้โหขาดสายเกี่ยว พูด เรียบร้อยเลย อันนี้ก็เป็นยามาเมะธรรมชาตินะครับ ก็สวยมากเลย โอ้ โอ้ไปแล้วไวมาก โอ้หลุด โอ้โห มีไซส์ด้วยครับ น่าจะไม่เอาแล้วโอ้โหผมสาเบี่ยงดักเข้าในร่องนั้นนะ จะได้เลยอะ เดี๋ยวลองซ้ำหน่อยครับเผื่อยังเอาอยู่ อุ้ยปลากัด ไซส์เล็กมากเลย อาริกาโต วันนี้ก็ผมก็จะกลับกันแล้วครับเพราะว่าเริ่มค่ำแล้วเริ่มแบบเริ่มมืดมืดเริ่มอะไรเริ่มไม่ดีแล้วครับสัตว์เยอะครับตามพื้นตามอะไรผมเห็นรอยเท้าอยู่ตลอดเลยแบบผมเห็นบ่อยมากแล้วแบบมันอันตรายครับพอดีมาสองคนก็จริงครับแต่บางครั้งมันก็อันตรายก็วันนี้ก็มีแต้มครับเย้ ปลามีแต่ปลาที่สวยครับวันนี้มีแต่ปลาที่แบบเป็นปลาที่เขาเรียกว่าปลาค้างปีเป็นปลาที่อยู่มาก่อนอยู่แล้วไม่ใช่ปลาที่เขาที่ปล่อยขึ้นมาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือหมายที่ผมขึ้นไปมันค่อนข้างที่จะสูงด้วยได้ปลาที่สวยๆมากผมดีใจมากก็ยังเป็นหมายประจำที่ก็ยังสนุกเหมือนเดิมมากี่ครั้งก็ยังรู้สึกสนุกอยู่ตลอดโอ้โหแบบดีใจมากวันนี้ได้ปลาที่สวยมากน่าจะมี อันนี้ผมมีเรื่องที่แปลกใจอย่างหนึ่งคือในสายน้ำในหมายตรงนี้ที่ผมตกบ่อยๆ ส่วนใหญ่ที่ผมจะเจอผมเจอแต่ยามาเมะครับอันนี้เป็นครั้งแรกวันที่ผมเจออามาโกะก็อย่างที่ผมบอกครับข้อแตกต่างเลยก็คือมีจุดแดงๆตรงกลางตัววันนี้ก็โอ้โหเดินมาค่อนข้างไกลแล้วก็ปั่นจักรยานมาไกลด้วยนี่มีปั่นกลับอีกครับก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ